สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เจ๊เล็กขอนำเสนอเมนูไก่บ้านผัดกะเพรา ผัดกะเพราบ้านๆ อร่อยแสนอร่อยค่ะ เมนูง่ายๆ ที่ทุกคนก็ทำได้ และก็อร่อยด้วย ไม่เบื่อ รับรองความเผ็ดความแซ่บความนัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ วัตถุดิบของเมนูมีดังนี้นะคะ เนื้อไก่บ้านเหนียวนุ่ม กระเทียมไทยกลีบเล็กนะคะ มีพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ ต่อด้วยใบกะเพราใบเล็กนะคะ ต่อมาเป็นผงปรุงรสนะคะ จะเลือกใส่อันไหนก็ได้นะคะ น้ำมันองุ่นสำหรับผัด เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำมันหอยตาเด็กสมบูรณ์ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วเห็ดหอมและน้ำปลาทิพรส เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาพริกแห้งที่ล้างสะอาดแล้วมาตำให้ละเอียดนะคะ ต่อด้วยกระเทียมไทยตำให้เข้ากันให้ละเอียด ตำให้เสียงดังๆนะคะ ข้างบ้านจะได้เข้ามาจีบนะคะ เมื่อตำเสร็จแล้ว จะได้พริกผัดกะเพราประมาณนี้นะคะ นำไก่บ้านมาหั่นแล้วก็สับให้ละเอียด สับไปเรื่อยๆนะคะ สับไปเรื่อยๆ เรามาติดเตาตั้งกระทะกันนะคะ พอกระทะร้อนใส่น้ำมันได้เลย ใส่น้ำมันพอประมาณไม่ต้องมากไม่ต้องน้อยไปนะจ๊ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะจ๊ะ ผัดให้หอมฉุย ก่อนผัดต้องบอกคนข้างบ้านก่อนนะคะ เขาจะฮัดชิ่ว หลังจากฮัดชิ่วใส่ไก่ลงไปเลยนะจ๊ะ ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ ผัดต่อไปผัดให้แห้ง ปรุงรสด้วยรสดีนะจ๊ะ ต่อมาใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมไปเลย เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำปลาทิพรส เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำมันหอย ผัดจ้า ผัดต่อไป ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนกว่าจะแห้ง ใส่ใบกะเพราบ้านลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัด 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 ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนผักสลด เสร็จแล้วจ้า รับรองความแซ่บความนัว ปังปุริเย่แน่นอนค่ะ เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยจ้าขอบอก เจ๊เล็ก confirm ทุกคนอย่าลืมไปทำกินนะคะเมนูง่ายๆบ้านๆอร่อย หาซื้อวัตถุดิบได้ที่ร้านเจ๊เล็กตลาดศาลาน้ำเย็นนะคะร้านฉัตรแก้วนะคะ